ธุรกิจได้เป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโรคระบาดต่างๆนานานะครับ วันนี้ถือโอกาสนะครับว่า มา wrap up ทั้งหมดที่เราเริ่มทำงานมาแล้วก็พูดถึงอนาคตต่อไปที่เราจะเปิดโครงการใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากที่แถลงข่าวเสร็จแล้วเนี่ยจะถือโอกาสพาน้องๆไปชม ธุรกิจของเรานะครับ ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ของที่นี่นะครับดูนวัตกรรมทำไมที่หนึ่งไร่เราเราทำได้ขนาดนี้ เดี๋ยวลองดูนะครับครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ บริษัทเราเนี่ย ที่ผ่านมาระยะเวลาสิบห้าปีนะครับ เราทำไปไปแล้วทั้งหมดประมาณสิบสี่โครงการ นะครับมูลค่าโครงการก็ เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้าน นะครับโครงการที่ปรากฏทั้งหมดที่เราเห็นนี่นะครับ ในนี้ไม่ว่าจะเป็น Tempo Grand Tempo One Tempo Quad Ritmo Square Resto Condo Ritmo Park View Tempo Town Tempo รุ่งฤดี Tempo พหลโยธิน Tempo รัชดา Tempo M Tempo Town Tempo Town Avenue และก็ The Ritmo ทั้งนี้เป็นทั้งคอนโดแล้วก็เป็นแนวราบ ตลอดระยะเวลาสิบห้าปีที่เราทำมานะครับ นี่ครับผมแยกแยะให้ดูนะครับที่เราทำทั้งหมดนะฮะส่วนที่เป็นโครงการคอนโดมิเนียมมีทั้งหมดแปดโครงการนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าคอนโดส่วนใหญ่ที่เราทำทั้งหมดนะจะเป็นแนวรถไฟฟ้าทั้งหมด เพราะเรา believe ในแนวรถไฟฟ้าผมเคยพูดมาตลอดถ้าใครเคยสัมภาษณ์ผมจะบอกว่าผมเชื่อในคอนโดที่ติดกับรถไฟฟ้ามาตลอดไม่ว่าสถานการณ์ยังไงคอนโดติดรถไฟฟ้าก็ยังขายได้นะครับ ทีนี้ คอนโดที่เราเคยทำใหญ่ที่สุดก็คือเทมโปแกรนด์ นะครับมูลค่าถึงจำได้ว่าประมาณ สองพันห้าร้อย ล้าน นะครับอยู่ตรง พุทธากาศนะครับอันนี้ใหญ่มากครับ ทำให้บริษัทเราเริ่มมีชื่อเสียงเริ่มจากโครงการนี้ที่ใหญ่มากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเมืองทั้งสิ้นคอนโดทั้งสิ้นที่อธิบายให้ทางน้องๆสื่อนะครับเราขายหมดแล้วครับ แต่คำถามแล้วเราจะทำอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวอธิบายฟังส่วนอันนี้พวกนี้ก็จะเป็น แนวราบทั้งหมดที่เราได้ทำไปแล้ว มีบางโครงการที่ยังเหลืออยู่ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็น Tempo Town ที่เป็น เอ่อ เป็นทาวน์เฮาส์สามชั้นแล้วก็เป็นอาคารพาณิชย์นะครับ Ritmo Square แล้วก็ Ritmo Park View นะครับ มูลค่าทั้งสิ้นของโครงการแนวราบนี่ก็ ที่เราดำเนินการไปแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ล้าน นี่คือพูดถึงในอดีตนะครับ นะครับ ตอนนี้ถ้าคนตามบริษัทบิลแลนด์ก็จะเห็นว่าบิลแลนด์เนี่ย เราจดทะเบียนทั้งหมดสี่ร้อยล้านเป็นบริษัทมหาชน มาร่วมสิบปีแล้วนะครับจริงๆเราเตรียมการว่าเราจะเข้าตลาดแต่ แต่เรารอจังหวะอยู่นะครับเราแตกลายมาเป็นบิลแลนด์ ดีเวล็อปเมนต์ นะครับทุนจดทะเบียนสองร้อยห้าสิบล้านชำระเต็มนะครับก็จะเหมือนบิลฮาร์ที่ติดมาตั้งนานแล้วนะครับก็คือ เป็นธุรกิจบริการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับเป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับ บริหาร อาคารชุด แล้วก็นิติบุคคลให้กับหมู่บ้านให้กับลูกค้า ส่วนใหญ่แล้วเราจะทำให้ของเราเองนะครับจะไม่ได้ทำให้คนอื่น เพราะสิ่งที่เราต้องทำเพราะว่าเราอยากรักษา ชื่อเสียงของบริษัทนะครับไม่อยากให้มีสภาพในสิ่งที่ไม่ควรจะเป็น นะครับ และอย่างหนึ่งก็เป็น marketing arm ให้กับเราด้วยเวลาเราซื้อมาขายไปให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะเห็นตลาดนะครับ ตอนนี้เราเริ่มมีแนวคิดว่าเราเริ่ม diversify หลังจากการที่ห้าปีที่แล้วนะครับ ห้าหก ปีที่แล้วเรามีความรู้สึกว่าเราควรจะมี passive income คำว่า passive income คืออะไร passive income ก็คือรายได้ที่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ซื้อมาขายไป ก็คือเป็นรายได้ที่จากอย่างโรงแรมนี่เป็นต้นนะครับ ก่อสร้างแล้วก็กินไปตลอด กินยาวๆนะครับแต่กำไรอาจจะช้านิดนึงหรือทุนอาจจะช้านิดนึงแต่เมื่อเรา ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะได้แต่เป็นเป็น cash ก็เรียก cash ข่าวก็คือเงินสดเข้ามาบริหารโครงการเป็นน้ำเลี้ยงในกรณีที่ ธุรกิจมีปัญหาไม่ว่าในด้านไหนนะครับโรงแรมก็จะเป็นน้ำเลี้ยงให้เรามี cash flow เข้ามานะครับก็ขณะเดียวกันเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ ที่น้องๆสื่ออยู่นะครับก็เป็นอาคาร WeWork เรามีหกชั้น นะครับหกชั้น เราเชื่อมต่อโรงแรม Koo Hotel นะครับ Koo Hotel เป็นโรงแรมที่ มีทั้งหมดเจ็ดสิบเก้าห้อง นะครับมีเจ็ดสิบเก้าห้อง มี room type ก็หลายแบบนะครับ เอ่อเริ่มจาก WeWork นะครับ WeWork เนี่ย ชั้นหนึ่งเป็นที่จอดรถนะครับ ชั้นสองชั้นสามชั้นสองจะเป็น co-working space ให้คนมา นั่งอ่านหนังสือได้เรียนได้มีร้านกาแฟให้ ให้ชิมนะครับแล้วก็ ชั้น ชั้นสามไอจุดที่เราเห็นตามรูปนี้ก็จะเป็น เอ่อเป็นออฟฟิศให้เช่าให้ขอโทษนะครับเป็นห้องประชุม ที่ให้คนมาจัดสัมมนาประชุมผู้ถือหุ้นเอ่อมาออกรายการทีวีโฆษณาสินค้าตัวเองขายตรงนะครับ ข้างบนชั้นสี่ก็จะเป็นออฟฟิศให้เช่านะครับ คำถามเขาว่าจุดประสงค์คืออะไรชั้นที่คือชั้นสี่ชั้นบนข้างบนนะครับ ชั้นสี่ก็จะเป็นออฟฟิศเล็กๆให้เช่าเหมาะกับใครครับเหมาะกับคนที่ อยากทำธุรกิจแต่ไม่มีทุน นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ ไปเช่าพื้นที่ใหญ่ๆเราก็จะมีทั้งสองห้องนอนเอ้ยขอโทษครับเอ่อสองโต๊ะ สามโต๊ะหนึ่งโต๊ะได้หมดมีพื้นที่ส่วนกลางให้นะครับเป็นออฟฟิศเล็กๆค่าเช่าก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับเหมาะสำหรับพวกสตาร์ทอัพ นะครับพวกสตาร์ทอัพ แล้วคำถามมาทำไมต้องมาเช่า ก็มีคำตอบว่าถ้าเราทำธุรกิจที่บ้านเนี่ยหนึ่ง เล็กๆนะฮะทำธุรกิจครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่หรือเพิ่งตั้งก็ดีเนี่ยหนึ่งมันจะ อยู่ที่บ้านมันจะขี้เกียจ สองก็ไม่อยากให้การสื่อสารของ ของลูกค้ากับเรา ไปเห็นสภาพบ้านเนี่ยก็ไม่ต้องเช่าอะไรก็ทำไม่ต้องทำเลยก็มาเช่าของเราเลย เห็นไหมฮะมีห้องสองที่สามที่แค่ถือกระเป๋ามานะครับแล้วก็เรามีของอุปกรณ์ให้พร้อมหมดทั้งสิ้นนะครับคำถามคือจดทะเบียนที่นี่ได้เลยนะครับเรามีแผนกแผนกจดทะเบียนให้นะครับ แล้วเวลาเรามาหาลูกค้าลูกค้ามาหาเรา เราเองเราก็อยากให้ อยู่ใน สภาพของ เอ่อแต่ที่ดีถูกไหมฮะเห็นเราก็เออน่าเชื่อถือแต่คำถามคือว่าแล้วถ้าเขาไปเห็นออฟฟิศเราโอ้โหแค่หนึ่งที่นั่งสองที่นั่งมันก็ไม่ไม่น่าดูใช่ไหมครับงั้นสิ่งที่เราแก้ปัญหาให้กับพวกสตาร์ทอัพทั้งหมดที่ไม่อยากลงทุนเยอะๆนะครับรอให้ธุรกิจเติบโตก่อนแล้วค่อยไป หาที่ใหม่นะครับก็เริ่มจากที่ทำมาเช่าเราก่อนแล้วก็มาทำ แล้วเวลามีลูกค้าขึ้นมาคำถามคือ ไม่ยากเลยนะเรามีห้องประชุม อยู่ชั้นสามให้เช่า เวลาลูกค้ามาก็ นัดเลยเราจะมีเจ้าหน้าที่บอกว่าอ่าวันนี้นะ ผมชัยรัตน์นะอยู่ห้องบริษัทสามศูนย์หกชั้นนี้นะ ผมขอเช่าห้องประชุมหน่อยจะมีแขกมาหาผมตอนเที่ยง ชื่อคุณสุมนทาสมมตินะครับ เขาก็จะจัดรับรองให้ขึ้นไปข้างบนงั้นลูกค้าที่มาติดต่อเราก็จะไม่เห็น ว่าออฟฟิศเราเล็กหรือใหญ่แต่เห็นแน่นอนออฟฟิศเราอยู่ในแต่ที่ดูดี เห็นไหมครับมันจะสร้าง image ให้กับลูกค้าได้ด้วยราคาที่ไม่แพงเลยนะครับราคาที่ไม่แพงเลย ค่าเช่าห้องประชุมก็เป็นชั่วโมง ชั้นล่างสุดเราก็มีกาแฟที่บริการกับลูกค้าได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนโรงแรมเนี่ยเราก็มี room type อยู่ประมาณสี่ห้าแบบนะครับโรงแรมก็เป็นลักษณะที่ target group ของเราก็คือว่าเป็นลูกค้าที่มาประชุมที่ เมืองทองธานี นะครับใครก็ตามที่มาออกบูธ นะครับใครก็ตามที่มาศูนย์ราชการใครก็ตามที่พาลูกพาหลานมา มาสอบเข้ามหาลัย หรือสอบสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วบริเวณนี้ เวลาอยู่ในช่วงนั้นโรงแรมจะเต็ม ตอนนี้ room type เราจะมีมีนะมีตั้งแต่ luxury มีอ่างอาบน้ำมีเอ่อ มีห้องที่เป็นเตียงเดี่ยวเตียง family นะครับมีสามเตียงสำหรับคนที่มาสี่คนที่มามาสามคนไม่จำเป็นต้อง จองสองห้อง คือมันจองห้องเดียวก็ได้แต่ว่าแต่แพงขึ้นนิดนึงแต่ถัวแล้วก็ยังถูกกว่าที่มาจองสองห้องวิธีการก็คือว่า เราเน้นนะเราเน้นหนึ่ง ความสะอาด สองราคาไม่แพง นะครับสามอินเทอร์เน็ตแรง อินเทอร์เน็ตนี่ห้องต่อห้องเลยนะครับ ห้องต่อห้องเลย แล้วก็ เดี๋ยวอันนี้พอดีเดี๋ยวไปเห็นเดี๋ยวจะอธิบายไงถ้าใครมีโอกาสไปดูเดี๋ยวคุณวิทูลจะพาไปดูนะครับเราแยกส่วนเลยนะห้องน้ำเราก็แยกห้องอาบน้ำกับห้อง ห้องห้องถ่ายอีกห้องคนละห้องอีกเพราะอะไรเพราะเรามีความรู้สึกว่า พวกที่มาออกบูธพวกเนี้ยเวลาเขาสำคัญก็อยากนอน งั้นใครอยากอาบน้ำก็อาบไปใครอยาก ใครอยากเข้าห้อง อุจจาระอะไรก็ออกไปก็จะมีเวลานอนเพิ่มประมาณครึ่งชั่วโมงชั่วโมงนึง แม้แต่ซิงค์นะฮะซิงค์ ซิงค์ที่อาบไอ้ที่แปรงฟันเนี่ยก็อยู่ข้างนอก งั้นคุณจะมากี่คนก็จะมีเวลา save ในการนอนด้วยพอออกบูธมาก็เหนื่อยแล้วในของนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เราภูมิใจนะครับที่เราเปิดมาประมาณปีหนึ่ง เราได้รับรางวัลนะครับ จากเอ่อ Agoda ปีปีที่แล้วเองนะครับเป็นรางวัล Gold Circle นะครับ คำถามว่าทำไมถึงชื่อ Cool Hotel ก็เราคุยกับเด็กๆตั้งแต่ชื่ออะไรดีเราก็ไม่เคยทำโรงแรมมาก่อน เด็กๆก็บอกว่าเอางี้แล้วกัน Cool Hotel ก็เอางี้แล้วกันใครไม่อยากให้ให้มีความรู้สึกว่า cool คือเย็นสบาย อิ่มอกอิ่มใจ ก็เป็นที่มาของว่า Cool Hotel นะครับนะครับ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วตอนนี้เราโรงแรมเนี่ยเราค่อนข้างจะประสบความสำเร็จนะครับเพราะเราจะไม่ได้โปรโมทอะไรเลยแต่ คนเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆ สำคัญที่สุดที่เราเห็นสายคือว่าแขก repeat แขกไม่ได้มานอนคืนเดียวแล้วไม่มาเลย นะครับไม่ใช่แขก repeat repeat เยอะมากนะครับมาสี่ห้าครั้งสี่ห้าครั้งเราเห็นแล้วสายดีแล้ว เราก็ มีโครงการจะเปิดโรงแรมที่สอง อันนี้ที่ดินซื้อแล้วนะครับ แบบก็เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับที่ดินก็ประมาณสักไร่กว่านี่ใหญ่ใหญ่กว่าที่นี่นะครับใหญ่กว่าที่นี่ นะครับ ก็เดี๋ยวรอ รอให้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะแถลงข่าวต่อไป นะครับ ตอนนี้ คำถามคือที่เรามาวันนี้เพื่ออะไรครับเราเพื่อจะบอกให้น้องๆเคยเห็นว่าที่เราไม่ได้ไปไหนนะเรายังอยู่เพียงแต่ว่าเรากำลังจะก้าวทะยานแล้วนะครับในปีหกเจ็ดนะครับเรามีทั้งหมดทั้งหมดหกโครงการ นะครับเราเริ่มเริ่มทำ sector ที่แพงขึ้น นะครับเดี๋ยว detail เนี่ยคุณคุณวิทูลจะมาเล่าให้ฟังโครงการก็จะมี มี Terra House มี Terra Quarter Terra Cloud Lake Tempo Ritmo Park View Tempo ไมล่า เดี๋ยวจะเห็นนะครับถ้าน้องๆเห็นรูป product จะเห็นวิวัฒนาการของแบบ ของรูปลักษณ์ที่ บอกตรงๆเราเปลี่ยนไปเยอะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ
ค่ะก็
ครับก็ ส่วน ส่วนตัว Product นะครับผมให้คุณวิทูล มาลงรายละเอียดนะครับนะครับเชิญคุณวิทูลครับ
ค่ะขอบคุณคุณชัยรัตน์มากนะคะขอเรียนเชิญนะคะคุณวิทูลอภิวัฒนพงศ์นะคะรองกรรมการผู้จัดการบริษัทบิลแลนด์จำกัดมหาชนนะคะขอเรียนเชิญ
สวัสดีครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆสื่ออีกทีนะครับก็เดี๋ยวมาขอเล่าตัวแบรนด์ sector นะครับ segmentation แล้วก็แบรนด์ concept ต่างๆให้ฟังอีกทีอย่างที่พี่ชิพัฒน์ได้กล่าวนะครับปีนี้เราพร้อมบุกแนวราบนะครับโดยมันจะมีโครงการเมกะโปรเจกต์อีกอันหนึ่งนะคือ Lake Tempo มูลค่าโครงการที่ดินประมาณสองร้อยไร่ นะเดี๋ยวเราค่อยๆเล่าไปทีละแบรนด์แล้วกันนะครับ โดยไปดูวิวัฒนาการนะครับจากคนที่เคยเข้าใจรู้จักบิลแลนด์อยู่แล้วจะเข้าใจและก็จะ รู้จักในแนวของ Tempo เป็นหลักนะอย่างที่พี่ชายเรียนมาสมัยก่อนเนี่ยคอนโดมิเนียมเราทั้งหมดเนี่ยจะใช้แบรนด์ Tempo ทั้งหมดแต่จะมี sub-segment ที่ว่า Tempo บวกด้วยคอนเซ็ปต์อะไรก็ตามหรือ Tempo บวกด้วย location นะโดย location อิงหลักเนี่ยของ Tempo ทั้งหมดเนี่ยจะอยู่แนวรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็พอในยุคก่อนหน้านั้นสมัยหนึ่งเราก็ลงไปทำ sector หนึ่งนะครับเป็นแบรนด์ Lesto Condominium นะครับเป็นแบรนด์ Economy Class นะ แล้วก็มีทาวน์เฮาส์ในแบรนด์ Economy Class ก็คือ The Ritmo เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นอยู่รอบตะเข็บของวงแหวนรอบนอกเส้นวงแหวนนี่แหละ แต่ด้วยต้นทุนที่ดินก็ดีหรือต้นทุนค่าก่อสร้างก็ดีเราจะค่อยๆเห็นแล้วว่า sector เนี่ยมันจะค่อยๆหายากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็บวกกับตัว ความแข็งแรงของลูกค้าด้วยนะครับในกลุ่ม sector นี้นะมันก็เป็นสิ่งที่ เราเองได้มองว่า บิลแลนด์เองจริงๆอยากจะขยาย sector อื่นๆขึ้นไปได้เรื่อยๆเหมือนกันในช่วงที่ติดโควิดนะครับเงียบๆกันโควิดเราเองพัฒนาแล้วก็ซื้อที่ดิน land bank เพื่อเตรียมทำโรงเรียนแบรนด์ sector พวกนี้นะครับเดี๋ยวค่อยๆเล่าไปในแต่ละแบรนด์นะครับเข้าไปอีกทีนึง นะ โดยตัวแรกเนี่ยที่จะเปิดเนี่ย แบรนด์ของเราปีนี้คือ Terra นะ Terra จริงๆเนี่ยก็คือมาจาก Terrarium นะครับโดยแบรนด์ concept ของเราเนี่ยจริงๆคือ location มันหัวใจมันคืออะไร location คือ location แนวรถไฟฟ้า นะครับก็คือ Tempo ตัวเดิมเลยแต่ว่าด้วยราคาที่ดินปัจจุบันกับราคาค่าก่อสร้างปัจจุบันเนี่ยเราจะเจอได้เลยว่า ราคาต่อตารางเมตรของคอนโดมิเนียมแนว รถไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันมันแตะไปถึงแสนถึงสองแสนละนะครับแค่ใน location นั้น เราก็บอกเออเรากำลังมองว่าแบรนด์ Terrarium เนี่ยจะเสมือนเป็นโลกเสมือนนะครับเป็น ecosystem ที่มีความสงบสุขอยู่ใน location หรืออยู่ในโลกอีกใบหนึ่งที่ค่อนข้างจะวุ่นวายใน location ใกล้รถไฟฟ้า โดยปีนี้ Terrarium ของเราเองจะมีทั้งหมดสามโครงการนะครับ รวมมูลค่ากว่าเก้าร้อยล้านบาทนะครับโครงแรกนะครับคือ Terra House นะครับ อยู่ที่ วิภาวดีพหลโยธินยี่สิบเอ็ดนะครับ ใกล้กับรถไฟฟ้า บี ที เอส พหลโยธิน ยี่สิบสี่ นะครับเป็น location ที่สามารถเดินทางด้วยรถไฟฟ้าได้แต่คุณยังมีความเป็นส่วนตัวด้วยบ้านทาวน์โฮมหรูเอ่อเรียกเป็นวิลล่าดีกว่านะครับวิลล่าหรูสามชั้นที่ดินประมาณห้าสิบตารางวาพื้นที่ใช้สอยประมาณสี่ร้อยตารางเมตรนะครับทุกหลังจะมีลิฟต์และ pool สระว่ายน้ำส่วนตัวอยู่นะครับอันนี้คาดว่าจะเปิดโครงการได้ในราวๆไตรมาสสองอันนี้ครับ ทั้งโครงการมีหกหลังเท่านั้นนะครับมีแค่หกหลังมูลค่าโครงการประมาณสามร้อยสามสิบล้านนะครับเดี๋ยวถึงเวลาเสร็จแล้วเดี๋ยวอาจจะเรียนเชิญนะครับสื่อไปไปเยี่ยมชมโครงการอีกครั้งนะครับ ตัวถัดไปที่จะออกมานะครับในปีนี้คือ Terra Quarter อยู่ในซอยนี้ครับอยู่ในซอยนี้นะครับอยู่ใกล้รถไฟฟ้าสีลมอย่างที่บอกนะเรามีที่ดินอีกผืนหนึ่งแต่อันนี้ที่ดินไม่ไม่ไม่ใหญ่อย่างที่บอกที่ดินจริงๆอยู่ที่ประมาณทำได้แค่สี่หลัง นะครับสี่ยูนิตเท่านั้นอยู่ในซอยนี้ ถ้าอยู่หน้าที่ดินมองมาก็จะเจอรถไฟฟ้าข้างนอกเป็นสถานีเลยนะโดย location เองเราก็เลยบอกเราจะเตรียมทำเทอร่าอีกโครงการหนึ่งอันนี้คือแบบสี่หลังหันหลังชนกันนะ ก็คือมูลค่าโครงการประมาณแปดสิบล้านหลังละยี่สิบล้านด้วย location ของตรงนี้แล้วมีอีกโครงการหนึ่งก็คือเทอร่าคราวนา นะครับอยู่ตรงปิ่นเกล้าราชพฤกษ์ใกล้รถไฟฟ้าตลิ่งชัน นะครับตัวนี้มีทั้งหมดเก้าหลังนะครับมูลค่าโครงการประมาณสี่ร้อยห้าสิบล้านนะครับหลังละห้าสิบ อันนี้ยังเป็น draft นะครับยังเป็น SketchUp อยู่แบบจริงยังยังไม่เรียบร้อย โดยแบรนด์ของเทอร่าปีนี้เองเราก็เชื่อว่าด้วย sector นี้นะครับกำลังซื้อค่อนข้างจะยังมีกลุ่มเป้าหมายและก็มีกำลังซื้ออยู่เราเชื่อว่ายังเดินได้เรื่อยๆสำหรับแบรนด์นี้เพียงแต่ว่า location ต้องชัดเจนแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มีความเป็น exclusive สูงแล้วก็อย่างสเปคที่เราให้ครับอย่างย้อนกลับไปขออนุญาตโทษนะครับ อันนี้เองจริงเนี่ยอย่างที่บอกว่าเทอร่าเทอราเรียมเราบิวแลนด์เองโดยนโยบายของพิชรัตน์เน้นเรื่อง green เรื่อง material เรื่อง space เรื่อง sizing นะอย่างเทอร่าเองด้วยพื้นที่จำกัดในเมืองเนี่ยเราเลยพยายามทำสวนแนวตั้งหรือวัสดุที่เอามาใช้อย่างเทอร่าเฮาส์เนี่ยเป็นอิฐเผา อิฐอิฐเผาเพื่อลดความร้อนจริงๆหมายความว่าเราเป็น double skin แทนที่จะเป็นกำแพงปกติก็จะเป็นใช้อิฐเนี่ยเป็นตัว double skin protect ความร้อนและดูดซับความร้อนกลับเข้าบ้านโดยสัจจากวัสดุที่เราใช้กันก็คือเป็นตัวอิฐ อิฐเผาส่วนเทอร่าควอเตอร์ด้วย location เนี่ยมันสามารถทำเป็น home office ก็ได้เป็นอะไรก็ได้เราเลยใช้หิน นะครับเป็นตัวหนึ่ง ถ้าเป็นเทอเทอร่าคราวเนี่ยจะใช้ไม้ เป็นเปลือกไม้ที่อยู่ข้างนอกแล้วตั้งใจดีไซเนอร์ตั้งใจให้มันเสื่อมไปตามตามกาลเวลานะหมายความว่าไม่ใช่ไม้ที่จะต้องมานั่ง renovate บ่อยๆคืออยากให้คนที่อยู่ในลักษณะของเทอราเรียมเราเนี่ยเข้าใจว่าธรรมชาติมันเป็นแบบนี้แหละไม้มันก็จะซีดไปตามกาลเวลาเลยแต่เราจะเลือกไม้แต่ตัวนี้ที่คุยกันในจะเป็นไม้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับไม้สนญี่ปุ่นนะแต่ตัวนี้ก็คือแบรนด์ของเทอร่าคอนเซ็ปต์นะครับสามโครงการประมาณเก้าร้อยล้าน แบรนด์ที่สองที่อยากจะ present ก็คือไมร่า นะครับไมร่าเองจริงๆเป็นภาษาละตินรากศัพท์นะไมร่าก็คือไม้หอมกำยาน โดยคอนเซ็ปต์ของไมเทมโปไมร่าเราเองเนี่ย เราเลยปักคอนเซ็ปต์ไว้ว่าบ้านในอุทยานไม้หอม นะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าเราไม่ specific ว่าเทมโปไมร่าจะเป็นสไตล์ยุโรปสไตล์ไทยหรืออะไร คอนเซ็ปต์ของโครงการเทมโปไมร่าเนี่ยจะสามารถเดินไปตาม location ต่างๆได้ปรับไปตาม moment นั้นๆนะครับตามตามยุคสมัยจะเป็น modern ก็ได้จะเป็นไทยก็ได้จะเป็น European ก็ได้แต่สาระสำคัญคือสวนและต้นไม้ทั้งหมดจะต้องเป็นไม้หอม นะฮะนี่คือนี่คือ core concept ของไมร่าเรา นะครับโดยเราเปิดโครงการแรกที่ บางศรีเมืองแถวแถวแยก เฉลิมพระเกียรตินะครับซึ่ง soft launch ไปเมื่อ สิบหก สิบเจ็ด ที่ผ่านมาปรากฏว่าได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับก็คือตัว soft launch เนี่ยหมดตอนนี้ไม่มีบ้านพร้อมโอนนะครับขายหมดตอนนี้เร่งบ้านเฟสที่สองเพื่อจะขายถัดไปอีกนะ โดยโครงการนี้เองนะครับอันนี้อันนี้บ้านตัวอย่างนะครับ เดี๋ยววันไหนน่าอาจจะมีมีน่าจะสามารถพาไปเดินดูได้เหมือนกันนะครับที่เทมโปไมร่านะครับอันนี้โครงการมูลค่าโครงการเจ็ดร้อยยี่สิบล้านนะครับทางเรามีตั้งแต่บ้านแฝดบ้านเดี่ยวนะครับบ้านแฝดเริ่มต้นที่สามสิบหกตารางวานะครับ อยู่ที่ประมาณ หกจุดเก้าเก้า ล้านนะจนถึงบ้านเดี่ยวอยู่ที่ประมาณแปดสิบตารางวาราคาอยู่ที่ประมาณสิบสองล้านนะ อันนี้บ้านตัวอย่างเรา ถัดไปก็คือเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เราเคยเปิดไปแล้วที่ลิโมนะครับ มีโครงการหนึ่งปีนี้ที่จะเปิดก็คือแบรนด์พาร์ควิวคือแบรนด์บ้านแฝด นะฮะโดยโครงการนี้ก็กำลังจะเปิดในไตรมาสนี้เหมือนกันนะครับโครงการลิโมพาร์ควิวชัยพฤกษ์วงแหวนนะครับเป็นสไตล์นอร์ดิกอันนี้คือส่วนกลางพาร์ควิวเองคอนเซ็ปต์เราก็จะพยายามกระจายสวนส่วนกลางลงไปกระจายทั่วทั้งโครงการนะโดยโดยแบรนด์คอนเซ็ปต์อย่างที่เรียนนะครับก็คือเราค่อนข้างเน้นที่ green space ส่วนใหญ่ นะอันนี้ก็คือคลับเฮาส์แล้วก็ตัว green space ด้านหน้าซึ่งข้างในจะมี green space อีกที่หนึ่งส่วนส่วนกลางอีกที่หนึ่งในโครงการอันนี้บ้านสไตล์บ้านแฝดนะ มูลค่าโครงการประมาณสามร้อยหกสิบล้านนะครับ ราคาเริ่มต้น สี่จุดเจ็ดเจ็ด ล้านนะอยู่ตรงชัยพฤกษ์ตัดกับแจ้งวัฒนะนะก็คือราชพฤกษ์ตัดแจ้งวัฒนะเส้นตรงไปเรื่อยๆถัดมาอันนี้เป็นเมกะโปรเจกต์นะครับของเราที่ดินแลนด์แบงก์ของเราเองนะครับเรามีที่ดินผืนนี้อยู่แล้วนะครับเป็นปักหมุดปีนี้เราจะ พัฒนาและ launch มันออกมาก็คือ Lake Tempo นะ เราเลยติดกับคำ Tempo แล้วเป็นเหมือนเป็นตัวตนของบิลแลนด์หลายคนจะรู้จัก Tempo แต่ไม่เคยได้ยินบิลแลนด์รู้จักคอนโด Tempo เราเลยใช้เอา Tempo ก็คือจังหวะของชีวิตเนี่ยกลับมานะเป็นเป็น Little in Lake นะครับเป็น โดยโครงการนี้มูลค่า residential รวมทั้งหมดเนี่ยมีสี่โครงการย่อยรวมมูลค่าโครงการ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ ล้านเป็นใช้เวลาพัฒนาระดับหนึ่ง มีทั้งหมดสองร้อยไร่ นะครับ เราขุด lake ขุดนะฮะไม่ใช่เป็นบ่อดินเดิมนะ เราขุด lake กลางโครงการยี่สิบกว่าไร่นะครับจริงๆเราเราใช้ใช้ system ของเราเองก็คือเอา lake ดินที่ขุดออกมาเนี่ยถมที่พัฒนาของเราเองนั่นแหละในในตัวเองนะครับขุด lake ตรงกลางประมาณยี่สิบไร่นะครับมีโครงการล้อมรอบ lake ทั้งหมดอยู่ประมาณสี่โครงการสี่เฟสด้วยกันโดยโครงการที่หนึ่งคือ Ritmo Lake View นะครับเป็นบ้านแฝดบ้านเดี่ยวราคาเริ่มต้นประมาณสามล้านกว่า สามล้านกว่าบาทบ้านริม lake นะผมว่าไม่น่าจะคนอื่นมี นะ โดยมูลค่าโครงการประมาณหกร้อยเก้าสิบล้านครับ สองก็คือโครงการ Tempo Lakeside นะครับก็คือจะเป็นโครงการนึงเข้ามาแล้วก็เข้าไปอีกหนึ่งโครงการเป็นบ้านเดี่ยวราคากลางนะครับก็อยู่ที่ประมาณแปดร้อยเจ็ดสิบล้าน และสามก็คือไมล่าจะอยู่ฝั่งนี้ นะฮะไมล่าฮิลโดยคอนเซ็ปต์ของไมล่าฮิลจะเป็นบ้านบนเนินนะครับขนาดหนึ่งร้อยตารางวาโอบล้อมด้วยสวนสนทั้งหมดก็คือเราใช้ตัวสนมาเป็น aromatic แบรนด์ไมล่าแทน และตัว key สำคัญก็คือจะมีตัว Terra Cove นะฮะจะมีบ้านทั้งหมดอยู่สิบสองหลัง อยู่บนถนน main มีสองปีกปีกแรกคือหกหลังริม lake แปลงละไร่ นะฮะสตาร์ทอยู่ประมาณอยู่ที่สี่สิบล้านต่อหลังนะครับริม lake และอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งหกหลังที่ติดกับสวนสนก็คือป่าสนนะครับก็สตาร์ทอยู่ประมาณสิบสองล้านเอ่อสิบแปดล้านก็คือ และในโครงการหน้าโครงการเองเราจะมีตัว Lake Plaza นะครับเป็น community เล็กๆ stand-alone shop ประมาณยี่สิบกว่า unit นะแล้วก็มีพื้นที่รองรับเผื่ออนาคตนะครับตรงนี้ อย่างที่เรียนครับมีทั้งหมดสี่โครงการนะครับ Lake View Lakeside นะครับ Terra Cove แล้วก็ Myla Hill ก็คือแบรนด์ที่เรากำลังพูดถึงวันนี้แหละนะฮะที่จะไปอยู่ที่นู่นทั้งหมดมูลค่าโครงการรวมทั้งเบ็ดสิ้นประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับ อันนี้ให้ดูดูดูภาพคร่าวๆของ lake ที่ตอนนี้เรา develop อยู่นะครับ และนี่ Lake View Lake View โครงการแรกเป็นโครงการสไตล์ Cape Dutch นะครับโครงการก็คือจะล้อกับ lake นะป่าไม้สน โอเค อันนี้ภาพของทั้งหมดของปีนี้นะครับเดี๋ยว เชิญพี่แชมป์มาแล้วครับนิดนึงนะครับ
ค่ะ เชิญพี่แชมป์ wrap up นิดนึงก็ปีนี้นะคะ เปิดแบรนด์แบรนด์ใหม่อีกสามแบรนด์ใหม่นะคะ
ก็เรียนนิดนึงนะครับเอ่อ ผมผมบอกโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเป็นคนรักต้นไม้ ผมรักธรรมชาตินะครับรักสายน้ำสายลม นะครับแล้วก็อันนึงที่บอกกันว่าผมเชื่อในธรรมชาตินะครับเชื่อใน ecosystem นะครับ สังเกตดูทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่ ฝุ่นละอองไอพิษทั้งสิ้นนะครับ ผมขอย้อนไปรูปหนึ่งนะครับรูปของสองร้อยไร่ แปลงใหญ่แปลงใหญ่แปลงนึงทั้งหมด เรามีทั้งหมดเนี่ยประมาณสี่ สามเฟสนะครับแต่เชื่อไหมครับตอนนี้ เราปลูกต้นไม้เป็นพันๆต้นแล้ว เราปลูกประมาณท่านี้ เอ่อ
ได้ใน
โอเคครับที่เลย นะครับเราปลูกต้นไม้เป็นพันๆต้นแล้วถามว่าปลูกทำไมหนึ่ง ปลูกเพื่อสร้างสีเขียว ให้กับ
อืม
ชุมชนแถวนั้น สองปลูกส่วนหนึ่งก็เอามาใส่ในโครงการที่เราเริ่มพัฒนา ไม่ต้องไปซื้อต้นไม้ที่ จะต้องไป ลากเข้ามาจากที่อื่นนะครับไปถอนโคนมาอะไรเนี่ยเราพยายามจะไม่ทำนะครับ ถ้าไปใครเห็นโครงการนี้เราปลูกต้นไม้ไว้เยอะมากนะ เพราะว่าเราเชื่อในความเขียว เราเชื่อในเรื่องคุณภาพของชีวิต นะครับแล้วก็สิ่งพวกนี้เราจะบรรจุ ไปในโครงการทุกๆโครงการที่เราจะเปิดนะครับ เพราะฉะนั้น เราเราหวังว่า ไม่ว่าโครงการเราโครงการอื่นจะทำเหมือนกันนะครับเพื่อให้โลกใบนี้มันสวยงาม นะครับไม่ใช่เดินมาต้องใส่หน้ากาก ใช่ไหมฮะพันพิษทั้งหมดตั้งแต่เชียงใหม่เพื่อนผมตอนนี้อยู่เชียงใหม่นี้อยู่เชียงใหม่ไม่ได้ ก็ลงไปที่ไปทางอยุธยาไปสุพรรณ ก็ไลน์มาบอกว่า ขอโทษทีนะครับกูหนีจากเชียงใหม่แล้วมาอยู่สุพรรณกูก็โดนเหมือนกัน คือคือมลพิษมันไปหมดนะ นั้นเรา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 อยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาธรรมชาตินะครับต้นไม้เนี่ยผมมาช่วยได้นะครับต้นไม้ช่วยได้แล้วจะทำให้บ้านเรา มีความสุขนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า ใครมีคำถามก็เชิญนะครับ
ใครมี
เพราะบางคนอาจจะไม่รู้จักเราดีนะครับ
<laughs> ใครมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ก่อนที่จะ